มาดูการเติบโตของคะน้าของเรานะคะ ก็ปลูกแอบๆเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือแม่จะปลูกผักกาดเขียวไว้เต็มพื้นที่เลย นะคะ แล้วก็เลยเอาเบี้ยคะน้ามาลองแอบๆดูนะคะ อันนี้ก็คือ ดูต้นมันนะคะ ต้นดูต้นคะน้านะคะ อวบใหญ่นะคะ แล้วก็อ่อนนะคะ ใบกรอบดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเป็นตอที่สองแล้วนะคะ เราตัดไปสองรอบแล้วนะคะ อันนี้เขาก็คือเกิดมาใหม่ นะ อันนี้เราตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ ดูต้นคะน้านะคะ ก็ยังอวบอยู่นะคะ ทีนี้ก็มาดูต้นทุเรียนนะคะที่ อ่า ได้ น้ำได้ปุ๋ยนะคะ เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์มูลค้างคาวหกสามสามนะคะ กันก็จะใส่ทุกๆเจ็ดวันนะคะ กันก็จะโรยประมาณหยิบมือนึงนะคะกำมือนึงของเราโรยรอบบริเวณต้นนะคะ สังเกตการแตกของต้น ทุเรียนของเรานะคะ มันก็จะแตกยอดออกแบบนี้นะคะ เสมอต้นเสมอปลายนะคะ การรดน้ำเช้าเย็น แล้วก็ใส่ปุ๋ยทุกๆเจ็ดวันนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์มูลค้างคาวหกสามสามนะคะ ดูการแตกค่ะนะคะ ดูการแตกของยอดทุเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ แป๊บเดียวโตนะคะ เขาแตกกิ่งก้านออกแบบเนี้ยนะคะ แป๊บเดียวโต แป๊บเดียวโตนะคะ ดู เขาจะแตกออกแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังปลูกทุเรียนอยู่นะคะ เพราะว่าการปลูกย้ายทุเรียนสิบรอบแล้วต้นนี้นะคะ จนได้พื้นที่ตรงนี้แหละนะคะ ให้เขาปักหลักแบบอยู่จริงๆจังๆนะคะ แล้วเราก็บำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์มูลค้างคาวหกสามสามนะคะ ดูนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ทุกๆเจ็ดวันนะคะกำมือเดียวหยิบมือเดียวเองนะคะ ใส่แบบนี้เขาก็จะแตกยอดออกแตกยอดออกแบบนี้นะคะ นะคะท่านใดที่กำลังหาปุ๋ยดีๆนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะคะ แนะนำปุ๋ยอินทรีย์มูลค้างคาวหกสามสาม นะคะก็ดูนะเฉพาะต้นคะน้าที่แอบข้างๆต้นทุเรียนของเราก็ใบขนาดนี้นะคะ ดูใบของคะน้านะคะ ใบใหญ่มากนะคะ ดูค่ะนะคะ แล้วแปลงนี้เป็นแปลงที่เหลือนะคะ ก็คือจะมีพริกอยู่ด้วย นะคะ ก็จะมีพริก อยู่ ดกมากนะคะ พริกก็ดกดกจริงๆนะคะตัวนี้ ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์มูลค้างคาวหกสามสามทั้งหมดเลยนะคะ เป็นพริกเพราะว่าเราปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ เราปลูกไว้บริเวณบ้านของเรานะคะ ดูค่ะนะคะ ประทับใจการแตก